เข้ามาทีละคนนะคะ
สวัสดีทุกท่านทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะแหลมสิงห์ แหลมสิงห์ต้องมีสิงห์มาอยู่ข้างๆผมด้วยนะมันจะได้กลายเป็นแหลมสิงห์
เชิญนะคะนักศึกษาที่ได้รับรางวัลเมื่อเช้าจากกิจกรรมบรรยายเมื่อเช้า
ดีไม่สิงแหลม กลัวนะ
อาจารย์เอฝากของรางวัลมาให้ขอเรียนเชิญ
แถวนะฮะแถวแถวแถวนู่นแถว เดี๋ยวเราจะไปกันที่วัดกลางบางปลามานะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะไปกราบพระอาจารย์สมทบกัน
ออกมาเลยใครที่ได้รางวัลเมื่อเช้านะคะพอดีท่านอาจารย์เขาฝาก
นะครับ ตอนบ่าย 3 บ่าย
ให้นะคะเดี๋ยว
3ถึงบ่าย 3:30
คณะบดีนะคะเป็นผู้ส่งมอบ
ก็แล้วแต่ไม่ได้อยู่นานไงอาจารย์ไม่ได้อยู่นานเพราะต้องรีบไปก็แค่นั้นแค่แบบไปถวาย
ออกมาเลย
แหลมหนึ่งกล่องพี่หมีหนึ่งกล่องน้ำตาลสองกล่อง
อ๋อครับอนุโมทนาด้วยครับ วางยังไงล่ะทีนี้ สวัสดีทุกคนนะครับเอาวาง พี่หมีเป็นคนวิ่งของ ลิสาเป็นคนถ่ายรูป ปัดอ๋อพี่ปอเป็นคนจัดกรุงดูความเรียบร้อยอ๋อพี่สังกุงเขาเป็นคนรับมือถือ ปัดก็ดูคิวอ่ะ นี่ครับแอดปัดดูคิวนะ ของวางพื้นจ้า แอดแหลมชดเชยด้วยไม่ได้คุยกับ FC เลยขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เมื่อวานไม่ได้คุยหรอกเพราะว่าไม่ทัน <laughs> เคลียร์งานแบบว่าอุตลุด ผุดพอง หมีไรเดอร์ครับหมีส่งของ
เออแบตหมดไวว่ะ เนาะใช้พลังงานสูงกันนะ
พี่เลดี้ ถ้าไลฟ์สดมันจะใช้ทั้งไฟทั้งกล้องทั้งอะไรหมดเลยไง แสงบนจออ่ะถ้าลดแสงลงจอลงอ่ะมันก็จะประหยัดแบตขึ้นเครื่องมันจะร้อนน้อยลงด้วย น้องพี่เอมี่โพสต์ขายของคือ ที่คนลงโพสต์ขายของคือยังไงครับพี่เอมี่ <laughs> บอกน้องก่อน ถ้าเดือนหน้าไปกราบอาจารย์พระอาจารย์สมทบบอกล่วงหน้าด้วยนะอ๋อ จริงๆอ่ะไม่ต้องรออาจารย์ก็ไปกราบพระอาจารย์สมทบได้นะท่านอยู่ที่วัดกลางบางปะมาไปเองได้ <laughs> ไม่ต้องรออาจารย์ก็ได้มั้ง มีคนลงโพสต์ขายของค่ะอ๋อเคลียร์เลยเคลียร์เลยพี่เอมี่เคลียร์เลย ไม่ให้ขายของ ในกลุ่มของเราจะมานั่งขายของกันได้ยังไงมาฟังข่าวมาฟังธรรม จะขายของไปไลฟ์สดนู่นหรือปักตะกร้าอาจารย์ทำวิดีโอในช่อง TikTok ไม่ใช่มาอย่างนี้ ใช่ไหมผมเดาถูกไหม อ๋อพี่แจ้งพี่ได้เลยครับได้ครับพี่เอมี่ สวัสดีครับพ่อใหญ่แหลมอ๋อพ่อใหญ่ <laughs> เป็นพ่อใหญ่แล้วเนี่ยพ่อใหญ่แล้ว ไม่เสร็จเลย รอก่อน26ถึง30อ่ะแน่นอน บุรีรัมย์101อะไรวะ ใช่ป่าวะใช่บุรีรัมย์101สุรินทร์มั้งแล้วก็มุกดาหารแล้วก็สกล สุรินทร์นี่ไม่แน่ใจ แต่มุกดาหารสกลอันนั้นน่ะถูกแล้ว ทำไมเสียงเหมือนเป็นหวัดนั่นน่ะสิ กลับกี่โมงเดี๋ยวจะไปหาฮะ อยู่ดีๆจะโผล่มาหาไม่ได้นะครับโดนไล่กลับเด้อบอกก่อน ถ้านัดกันไว้แล้วเข้ามาได้แต่ถ้าไม่ได้นัดอาจารย์ไว้เข้าไม่ได้เด้อ ว้าวตัวอีสาน <laughs> โรบินสันนะครับโรบินสันทางฝั่งอีสานเขาเชิญมาห้าสาขาก็เลยจัดวันให้เขาให้แบบ อาจารย์เดินทางไปทีเดียวเลย5 วัน สวัสดีทุกท่านทุกคนนะอนุโมทนาด้วยนะครับวันนี้ได้ยินได้ฟังธรรมกันเยอะฉ่ำไหม ผมไม่ค่อยได้ฟังเลยอ่ะช่วงนี้แบบว่า <laughs> ติดสาย ส่งอะไรให้ไม่ได้ทั้งหัวใจส้มและดอกกุหลาบฮะ สวัสดีค่ะอาจารย์และคุณแหลมสวัสดีครับ สุดยอดเลยค่ะแอสสวัสดีครับใช่ครับ <laughs> สุดยอดเรื่องอะไรไม่รู้แต่ใช่ไว้ก่อน <laughs> ที่ไหน5 วันไปภาคอีสานจ้า แอดแหลมเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมเป็นครับผมเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว เลยอดไม่มีโรบินสัน ก็ให้ที่เลยเขาเชิญมาต้องให้แบบสักสถานที่หนึ่ง ถ้าไม่มีเชิญมาอาจารย์บอกไปเด้อไปทำไม <laughs> ไปบ่ได้เด้อ